ชาวบ้านนะคะที่ตำบลหลักสองอำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครนะคะเขามีผลิตภัณฑ์หนึ่งมาแนะนำนะคะทำจากว่านหางจระเข้แต่ว่าเอามาทำเป็นเครื่องดื่มนะคะคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มผลิตน้ำว่านหางจระเข้ยี่ห้อเพชรน้ำหนึ่งนะคะ โอ้แล้วเขารวมกลุ่มจากกลุ่มแม่บ้านเนี่ยนะคะจนได้กลายเป็นสินค้าโอท็อประดับห้าดาว แล้วก็ได้รับการสนับสนุนให้เป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรที่มั่นคงแห่งหนึ่งในระดับประเทศเลยดูกาบของมันนะคะใหญ่โตมโหฬารมาก ว่านหางจระเข้พันธุ์นี้อวบมากค่ะเขาก็จะมา
อืมอวบจริงนะ นี่กินได้สดๆยังกินได้นะ
ใช่แต่มันจะกลิ่นมันแรงหน่อยไงคะเขาก็จะเอามาลอกเปลือกออกแบบนี้นะคะทั้งด้านในก็ยังเป็นชิ้นแบบใหญ่อยู่เลยนะ
เออ ครับ อื
แล้วก็เอาไปทำความสะอาดนะคะ
ม ครับ
ล้างน้ำแล้วก็ไปหั่นเป็นชิ้นนะคะถึงเหมือนเหมือนวุ้นเลยนะเวลาเขาหั่นออกมาแล้วเนี่ย
เออคล้ายๆเนาะ
ค่ะคล้ายๆกับวุ้นอันนี้ฝานให้บางนะคะ ฝานให้บางเสร็จแล้วก็จะเอาไปแปรรูปนี่เข้าเครื่อง พอมันย่อยออกมาเป็นชิ้นๆและผสมในน้ำนะคะซึ่งน้ำของเขาก็เป็นสูตรพิเศษ มันจะอร่อยอร่อยมากและมีประโยชน์มากเอาไปผสมเป็นน้ำใบเตยนะคะ
อืม
อ่าน้ำองุ่นก็ได้ น้ำเก๊กฮวยก็ได้ น้ำกระเจี๊ยบก็ได้ค่ะน้ำอัญชันคือทำหลากหลายทุกอย่างเนี่ยเป็นสมุนไพรหมดเลย
อืม ครับ
นะคะบรรจุขวดขวดละสองร้อยหนึ่งเอ่อสองร้อยหนึ่งเอ่อสองร้อยสิบซีซีนะคะ
อืม
ขายขวดละแปดบาทกรรมวิธีของเขาเนี่ยนะคะเขารวมกันเป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะนำโดยคุณสุดาทิพย์ นะคะเขาก็เป็นกรรมการอ่าเป็นประธานกลุ่มนะคะแรกๆเนี่ยก็เป็น ชุมชนไม่กี่คนละค่ะที่ที่มาหัดสูตรกันทำเนี่ยนะคะ
อืม
พัฒนาโดยกลุ่มกศนบ้างเกษตรจังหวัดสมุทรสาครช่วยมาดูบ้างนะคะเกษตรอำเภอบ้านแพ้วก็เข้ามาดูทดลองกันกินในหมู่บ้านขายในหมู่บ้านจนตอนนี้นะคะได้อย.นะคะ ได้อย.แล้วก็ส่งขายได้แล้วค่ะเขาได้อย.ตั้งแต่ปีสี่สามแล้วนะ
อืม
เออแล้วกลายเป็นโอท็อปห้าดาวเมื่อปีห้าห้าตอนนี้มีออเดอร์มาเยอะมากเพราะว่าของเขาเนี่ย ไม่ใส่วัตถุกันเสีย
ครับ
กำลังผลิตสูงสุดเนี่ย สองหมื่น ขวดต่อวันนะคะ
อืม
คุณประโยชน์ของมันคุณลำพูคะโอ้โหเยอะแยะมากมายเดี๋ยวไปฟังดูก่อนนะคะว่าเขาทำกันยังไงบ้างค่ะ
ครับ
ตอนนี้เรามีสมาชิกประมาณ ยี่สิบกว่าคนที่ทำอยู่ในกลุ่ม เราไม่ได้เน้นถึงกับว่ามีรายได้ถึงกับมากมายเป็นแสนเป็นล้าน แต่เราทำกันเพื่อว่าให้คนในชุมชนมีงานทำอยู่ได้ไม่ต้องเดินทางไปทำงานไกล แล้วก็ครอบครัวอบอุ่น เย็นก็ได้กลับไปไปดูแลครอบครัวที่บ้าน
อืม
นี่นะคะเมื่อบรรจุขวดแล้วนะคะมันไม่มีสารกันบูดเพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บเข้าตู้เย็นค่ะ
ครับ
เขาจะแพ็คเข้าตู้เย็นหมดเลยนะคะ
อ๋อ
ประโยชน์ ทานเข้าไปเนี่ยนะคะเป็นแบบน้ำเหมือนน้ำวุ้นนี่แหละแต่ว่าเป็นวุ้นว่านหางจระเข้
ครับ โหนี่เขามีแพคเกจจิ้งที่
คือระดับส่ง
มาตรฐานเลยนะครับ
ส่งขายส่งอะค่ะเบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วนะคะใครอยากจะลองชิม
เออ
เอ่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร
ครับ
ยับยั้งการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง
อืม
กระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวในระบบภูมิคุ้มกัน
ครับ
ที่จะช่วยป้องกันเชื้อโรคนี่แหละนะคะ
อืม
เอ่อช่วยเสริมในการรักษาผู้ป่วยเบาหวาน
ครับ
ช่วยดูดสารพิษในร่างกาย แก้ร้อนในค่ะ
อืม อืม
ใบเตยเนี่ยยังช่วยบำรุงหัวใจด้วยนะคะ
โอ
ทานแล้วก็ชื่นใจนะคะ
้
โอ้โห
นี่ โอ้นี่แปลงปลูกเขา
เขาปลูกเขาไม่เยอะนะ
อ่า
ปลูกแค่สองงานเองนะ
ครับ สองงานเหรอ
เออสองงาน
ไม่ถึงไร่นะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคงจะปลูกกันเป็นเครือข่ายแล้วแหละเพราะว่าผลิตเยอะขนาดนี้นะคะ
โอ้เห็นไหม ครับ เออ
คือมันปลูกครั้งเดียวเนี่ยมันก็จะแตกหน่อแตกใบไปเรื่อยๆแล้วก็ตัด
ครับ
เคยเห็นเขาตัดแล้วเขาตัดรอบรอบนอกออกนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มันก็จะ ใหญ่ขยายโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่ะอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเรามีความรู้เรื่องการแปรรูปนะครับ
เนี่ยค่ะ อืม
ก็ด้วยหน่วยงานต่างๆนะฮะในกระทรวงเกษตรเนี่ยเขาพร้อมช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำเงินทำทองได้ใช่ไหมถ้าแปรรูปเป็นถ้าขายสดๆบางทีมันก็ลำบาก
ค่ะ สังเกตว่า
เนี่ยส่งขายไปทั่วประเทศเลย
มันชอบน้ำนะคะ เพราะว่าวุ้นของเขาเนี่ยต้องโดดน้ำนะ
เออ ครับ